Hello, good afternoon, student in ประถม 5. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คาบนี้เรามาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับคาบนี้จะเป็นคาบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ที่เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ Herbs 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 แปลว่าสมุนไพร นักเรียนรู้จักสมุนไพรอะไรบ้างคะ แล้วทราบไหมคะว่าสมุนไพรแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เราไปรู้จักสมุนไพรชนิดต่างๆกันก่อนนะคะ ว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกสมุนไพรชนิดต่างๆนี้ว่าอย่างไร เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ นักเรียนดูที่คำแรกนะคะ herb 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 H E R B herb herb แปลว่าสมุนไพร เราไปดูกันนะคะว่าสมุนไพรมีอะไรบ้าง และนักเรียนรู้จักหรือไม่ และสรรพคุณของมันนักเรียนรู้หรือเปล่าว่ามีสรรพคุณอย่างไร เอาดูอันแรกนะคะ lemon grass lemon grass lemon grass L E M O N G R A S S lemon grass lemon grass แปลว่า ตะไคร้ คำที่สอง holy basil holy basil holy basil H O L Y B A S I L holy basil holy basil แปลว่ากะเพรา คำที่สาม sweet basil sweet basil sweet basil S W E E T B A S I L sweet basil sweet basil แปลว่า ใบโหระพา ต่อไปคำที่สี่ galangal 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 G A L A N G A L galangal galangal แปลว่าข่า ต่อไปคำที่ 5 guava leaf, guava leaf, guava leaf, G U A V A L E A F, guava leaf, guava leaf แปลว่าใบฝรั่ง คำที่ 6 sea morning glory, sea morning glory, sea morning glory, S E A M O R N I N G G L O R Y, sea morning glory, sea morning glory ก็คือผักบุ้งทะเล คำที่ 7 ginger, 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 G I N G E R, ginger, ginger แปลว่าขิง คำที่ 8 lime, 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 L I M E, lime, lime แปลว่ามะนาว ต่อไปคำที่ 9 นะคะ shallot, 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 S H A L L O T, shallot, shallot แปลว่าหอมแดง คำที่ 10 kaffir lime leaves, kaffir lime leaves, kaffir lime leaves, K A F F I R L I M E L E A V E S, kaffir lime leaves, kaffir lime leaves แปลว่าใบมะกรูด ต่อไปคำที่ 11 pepper, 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 P E P P E R, pepper, pepper แปลว่า พริกไทย คำที่ 12 mint, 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 M I N T, mint, mint แปลว่าใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ คำที่ 13 chili, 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 C H I L L I, chili, chili แปลว่าพริก และคำสุดท้ายนะคะ garlic, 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 G A R L I C, garlic, garlic แปลว่ากระเทียม ค่ะเราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสมุนไพรชนิดต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลา practice หรือเวลาของการทำแบบฝึกหัดของเราแล้วนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ 7 ใบงานที่ 5 เรื่อง Herbs ค่ะคำสั่งของใบงานก็คือ ให้นักเรียนเขียนชื่อสมุนไพรตามภาพ A ถึง L ให้ถูกต้องนักเรียนดูนะคะ ข้างบนตั้งแต่ A ถึง L จะเป็นรูปภาพของสมุนไพรชนิดต่างๆ ส่วนด้านล่างก็จะมีช่องว่างให้นักเรียนเติมนะคะว่าสมุนไพรแต่ละชนิดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องเลยนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะ See you again next year. Goodbye.